สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอ่ะ วันนี้เราพามาชม Sumitomo ครับ sh sh สองหนึ่งศูนย์ครับพี่น้อง รถขุดขนาด ยี่สิบ ตันครับ เร็วจัดเหมือนกันนะพี่น้องนะ ทีมนี้ ใช้แต่ฮีโน่ล้วนๆเลยครับ มีแต่เครื่องคมมันเร็วทั้งนั้น อืมเสียงนี่ยังโหดเลยนะพี่น้อง เครื่องน่าจะสามแปดครับ อ้าวทำลายแล้วครับแมคโครทำลายแล้ว รถเริ่มเข้ามาแล้ว ดู เซบุ้งกีก่อนนะครับ ดินปิบบุ้งกีแน่นอน ไม่ต้องซื้อครับเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์บุ้งกีนี่ อืม โอ้ผมติดใจล็อกกี้มันยังไม่หายเลยนะพี่น้องนะ อีพออีแม่ เฮี้ยงเป็นเฮี้ยงครับ นี่ครับ โอ้รถมากันเยอะมากครับพี่น้อง แบ่งล็อกแบ่งล็อกกันครับ ตัวนี้เป็นพื้นที่ป่าครับพี่น้องก็ แถวบ้านผมก็เรียกป่าทามเนาะป่าทามครับป่าทาม ก็ต้องใช้เคลียร์ลิงบ้างครับเกรดเดอร์ เกรดทำถนนแล้วก็ไอ้แทรกเตอร์ เคลียร์ลิงเศษไม้กันบ้าง โอ้เร็วจัดนะพี่น้องนะ Sumitomo ไม่รู้ทีมงานไหนเป็นทีมงานไหนครับโอ้เยอะแยะครับ อืม เห็นไหมแบบนี้ ข้างนอกสนิมข้างในสนามนะผมจะบอกไว้ให้อย่า อย่าซุ่มซี่ซุ่มหาผมบอกเลย เดี๋ยวถือเก้าๆดันสีง่ายหลังเลยพี่น้อง ดูเกียร์เลยสโล สโลสองท่อนนะพี่น้องนะ อ่าสโลสโลอ่าอะไรวะ อีตันหรือเปล่า ไม่มั่นใจครับไม่มั่นใจ สโลกลาง อืม สามแปด เครื่องนี่แรงๆเลยเนี่ย ฮีโน่เมกาครับ เสียงท่อเนี่ย ทะลวงท่อพัก เสร็จแน่นอนแบบนี้ remap ด้วย เสียง โอ้สับสองเลยครับ แรงจัด ทางโหดมากครับทางโหดมาก โหดจัดประหลัดบอก เอาเราเปลี่ยนมุมกันบ้างครับมาอยู่มุมนี้ โอ้ สีนี่สวยงามครับกระบะมิเนียมครับคันนี้ เราจะถ่ายจนกว่าแสงจะหมดเลยนะพี่น้องนะเอาแบบให้คุ้มๆมันไปเลยครับ เยอะแยะครับทีมงาน สิบล้อนี่งานออกเร็วครับ อาร์ ซี เอส บริษัทอะไรเนาะมาแต่ไหนเนาะนี่ ใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เผื่อช่องใหญ่ๆเคยถ่ายทำครับ พี่น้องเคยได้ไปรับชมก็มาคอมเมนต์หน่อย แต่ละทีมงานทีมงาน แต่ว่าทีมงานนี่เฮียแกใจดีมากครับ แกดูแล ขออนุญาตแกโอ้แกพูดดีด้วยครับ ขอบคุณ เฮียแกด้วยครับ แกน่าจะเป็นคนรับเหมา ได้ฝั่งนี้ครับ กองพบเซอร์วิส ดูครับทาง สองพีก็สามแปดศูนย์ครับ ตัวนี้น่าจะสามสี่สี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ครับเครื่องธรรมดาอยู่คันเดียว นอกนั้นเขามันเร็วทั้งหมดครับ นะครับ โอ้ฝุ่นตะลุมตุมตำเลยนะพี่น้องนะขนาดฝนตกนะ ฝุ่นขนาดนี้ครับมันเป็นฝุ่นเผาอ่าเขาเผาเนาะมันเลยฝุ่นเยอะ งานใหญ่ครับโอ้น่าจะเป็นปีนั่นแหละค่อยจะเสร็จ เดี๋ยวเรามาดูคันนี้ครับ เอฟ เอ็ม นี่แรงไม่ธรรมดานะ ให้ฉายาเลย ข้างนอกสนิมข้างในสนามนะผมจะบอกไว้ อย่ามาดูถูกรถเก่าๆนะใครก็ช่าง มันก็ทำมาหากินได้เหมือนกันครับ ว่าเก่าอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่มีลงไม่มีแรงโอ้ คันไหนเขาทำดีๆนี่ รถใหม่ยังอยากอายเลยนะ ผมจะบอกไว้เลย อ่ะเต็มแล้วครับเต็มแล้ว อืม ดูครับปั๊มสายคันเดียวเลยนี่ เห็นไหม มีสโลกลางครับเนี่ย ไม่หมดครับไม่หมด แรงจัด สบาย โอ้แรงครับเอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ